ซีซ่ากลับบ้านแล้ว เฮ้ย ใช่ที่ไหนกันเล่า นี่ก็คือเจ้าบิสตันกู้หู จะเรียกว่าคนก็ไม่ได้เนาะ ตัวใหม่ล่าสุดของ Free Fire นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเจาะเกี่ยวกับทักษะของเขานะครับว่ามันมีประโยชน์หรือว่ามันก็แค่ลิงโง่ๆตัวหนึ่งอะนะ <laughs> ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ เพราะฉะนั้น ดูกันในคลิปได้เลยครับ
Mumgame-shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัล เยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-shop
เอาล่ะวัยรุ่น Free Fire ทุกคนสวัสดีครับ และวันนี้เราก็จะมาเสียเงินกันต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วนี่ก็เสีย101แล้วนะ คลิปนี้จะเสียอีกสักเท่าไหร่กันละเนี่ยก็เริ่มเลยนะครับ เข้าเนื้อหาเลย วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดเกี่ยวกับกู้หูตัวใหม่ ตอนนี้ยังไม่ได้เอามาขายเป็นทางการนะ แต่ว่าเอามาเป็นโปรโมชั่นเติมเงินราคา 99 เพชรนะครับ อ่ะ ก็ไม่ได้แพงอะไรมาก 99 เพชร เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มือไม้สั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ นี่ไงครับ สัตว์เลี้ยงใหม่บิสตัน 99 เพชรนะเติมก็ 50 บาทอะ แต่ถ้าให้ดีนะ ซื้อ 35 บาทนะครับ ก็ได้เลยนะ เติมยังไงก็ได้ให้ได้100เพชรนะครับ มันก็ราคาแพ็กเกจนี้ไง 35 บาทถูกสุดแล้ว
Okay.
เอ้ย โดนป้ายยาอีกตามเคย ยังไงก็ต้องเสียกันอยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมเติมแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยมาพูดกันนะครับ เขาเรียกเสียก่อนถามทีหลังนะครับ ว่าดีหรือเปล่า <laughs> ก็นี่มันสไตล์ผมอะเนาะลุยเลย เรียบร้อยครับ เรื่องเสียเงินนี่มันง่ายกว่า หาเงินอยู่แล้วนะครับ <laughs> ได้มาแล้วเจ้าบิสตัน เดี๋ยวชื่อนี่เอาชื่ออะไรดีวะ นี่ตั้งชื่อก่อนดีกว่านะครับ จงมาดูนะ ชื่อจะได้มีคนมาดูคลิปผมเยอะๆนะครับ จงมาดู <laughs> อ่ะจงมาดูเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับเจ้าบิสตันก่อนนะครับ มันก็เป็นลิงอะเนาะวานอนอะ มันไม่ใช่วานอนแล้วแหละ มันน่าจะเป็นลิงบาบูนหรือเปล่าแต่มันเป็นลิงอะไรเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกนะครับ ก็ดูความเท่ของมันแล้วกัน นี่เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ แล้วมันจะโคตรร้ายกาจขึ้นเลยนะครับ ถ้ามันใช้คู่กับอาวาโล ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ระเบิดอะ มีรัศมีที่กว้างขึ้นใช่ไหมเฮ้ยชัวร์ป่ะวะใช่ครับใช่ครับ เพิ่มความเสียหายจากอาวุธปาระเบิด และเพิ่มระยะด้วยนะครับ ผมคิดถูกแล้วครับ ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าใช้กับอาวาโลเนี่ยร้ายกาจแน่นอนเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ต้องไปดูของจริงกันก่อนนะครับ ว่าเฮ้ยมันใช่อย่างที่โฆษณาไว้หรือเปล่า หรืออาจจะไม่มีประโยชน์เลย ก็ ดูกันครับ เอาเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาบิสตันเนี่ยมาปีนต้นมะพร้าวแถวนี้เอ้ยซะที่ไหนเล่า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูความสามารถของเจ้าลิงกังกันเลยนะครับ คือเอาจริงๆนะคิดไม่ออกแล้วว่าจะทดลองยังไงให้ดูเนี่ย skill มันปาระเบิดไกลเนี่ยนะ อ่ะเดี๋ยวมาลองกันนะครับว่าไกลขนาดไหนอ่ะจากตรงนี้เลย อ๋อเฮ้ยสีมันเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวดูดิไกลจริงเปล่าวะ เฮ้ยไกลไกล อ่ะลองกระโดดดูดิ มันเพิ่ม 10% นะครับตอนนี้ ถือว่าไกลพอสมควรแล้วลิงผมหายไปไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวนะส่วนไอวอลเนี่ย มันเป็นลายทหารเลยนะครับเป็นลายทหารเลยเป็นลายพรางนะครับแต่เวลาตั้งเนี่ยมันไม่ใช่นะมันหลอกตาครับเฟกมากเลยแต่ดูระยะมันนะครับว่าไกลขนาดไหน เห็นไหมครับปกติเนี่ยตรงนี้นี่ก็น่าจะพอแล้วนะครับแต่เพิ่มมา 10% เนี่ยถือว่าไกลพอสมควร แต่ระยะนี้ไม่เจอละอ่ะระยะนี้ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าการที่เราจะตั้งไอวอลไกลๆเนี่ยมันเพื่ออะไรวะ เนี่ย ไกลมากเลยนะ ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับแต่ไม่รู้มีประโยชน์หรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่เวลาเขาตั้งเนี่ยเขาก็ตั้งกันใกล้ๆอย่างนี้ป่ะ อ่ะ เจ้าลิงนี้เนี่ยผมคิดว่าประโยชน์ของมันน่าจะเป็นการขว้างระเบิดนะครับแต่ว่าระเบิดเนี่ยก็ต้องเอาให้เต็มเลยนะเต็มอัตราศึกเลยนะครับถ้าคุณปลดสลักแบบนี้ ใช่ไหม การขว้างไกลๆมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรใช่ปะเห็นไหมมันระเบิดกลางอากาศนะครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผมคิดยังไง เฮ้ยมาทำไมวะเนี่ยอ่ะไอ้ลิง อ่ะ ที่ผมคิดนะครับก็คือ skill มัน ถ้าสู้กับตัวอื่นเนี่ยก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรมากใช่ไหมก็ถ้าคุณไม่ได้ใช้คู่กับอาวาโลเนี่ยมันแทบไม่มีความหมายเลยนะครับแล้วการปาระเบิดไกลๆยุค 5G แบบนี้ยุค season ที่ 19 แบบนี้เนี่ย โจมตีใครค่อนข้างจะยากนะครับใครเขาจะไปกลัวระเบิดกันเล่าเขาก็ตั้ง ice wall กบสิเนี่ยมันไกลก็จริงเนี่ยขว้างไปไกลก็จริง นะแต่ ถ้าคุณไม่แม่นจริงมันก็ไม่ใช่จะโดนใครนะครับระเบิดเล่นยากเลยตัวนี้ เฮ้ย และคุณผู้ชมเชื่อผมไหมเดี๋ยวก็มีคนมาบอกว่า STOP มันอาจจะมีพลังแฝงที่ GM ยังไม่ได้บอกนะ ก็ไปหาดูเอาแล้วกันแต่ส่วนตัวผมนะถ้าถามตรงๆเลยมันสู้ตัวอื่นไม่ได้ครับ skill มันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรอย่างนั้นแต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะยังไงทำมาก็ขายได้นะครับเพราะอะไรรู้ปะ ดีไซน์ครับและโมเดลมันเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามเลยเห็นไหม skin มันเนี่ยนี่ยังไม่ออก skin เฉพาะตัวและท่าทางนะผมว่าตัวนี้เด่นสุดแล้วนะครับไอบิสตันเนี่ยมันน่าจะเด่นสุด ในสัตว์เลี้ยงแล้วแหละ เทียบกับฟีนิกซ์ เทียบกับนกฟีนิกซ์นี่ก็ ยังไงไอ้นี่มันก็เด่นกว่าอยู่ดีนะตัวมันใหญ่กว่าแค่ทักษะมันไม่ได้เรื่องเท่านั้นเองสลับใช้แล้วกันเนาะยังไงก็ขายได้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าลิงกังบิสตัน ผมจะไม่อธิบายอะไรนะครับว่ามันดีหรือไม่ดี ดูแล้วก็ พิจารณาดูนะครับ ทุกคนครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมจะต้องเสียเงิน ก็ไม่มีใครบังคับให้กูเติมนี่หว่า ผมก็เติมเองอะนะ โอเคทุกคน ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน เพราะว่าที่ผมอยู่ได้ทุกวันนี้ เพราะว่าพวกคุณเนี่ยกดเข้ามาดูคลิปผม แล้วก็สนับสนุนผมอยู่นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่ได้มาปั่นหรือว่าไม่ได้มาทำให้มันดูแย่นะครับ ดูแล้วก็พิจารณาเอานะครับ เพราะว่าผมได้ทำการอธิบายให้เข้าใจในพริบตาไปแล้วนะครับ ไปก่อนแล้วนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย